เจ้านกพิราบ กำลังกินน้ำอยู่ แต่ นางไม่ได้ระแวดระวังเลยเนาะดู กินน้ำเพลินเอาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว สวย มองไปมุมไหนก็สวยมิน่าล่ะสูงขนาดนี้ยังมีคนมีความพยายามจะขึ้นมา มันสวยสวยทุกมุมเลย พอๆกับวัดหลวงปู่ลิงดำเนาะดูมะขามหวานดกมากขอบอก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่
จะให้ดูมะขาม เห็นไหม ดกทุกต้นเลยมะขามอะ ลีลาวดีไม่มีใบมีแต่ดอกละ
เจอแล้วเรียกตัวเองไง
สวยไหมเอ่ยมีดอกรักด้วยนี่ดอกรัก ดอกไม้พันไม้ สวยสวย นอน นอนเจ้าสองตัวอยู่บนนอน แล้วก็เดินดูดอกไม้รอบๆบริเวณศาลา มองไปด้านล่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย โน่นเดี๋ยวซูมให้ดูทุ่งนา ทุ่งนาอยู่ไกลๆนู่น เห็นไหมคะ นั่นคือลำน้ำสะแกกรังเนาะ บางคนก็เรียกลำน้ำสายสงครามหรืออะไรนี่แหละก่อนไม่แน่ใจ อาศัยอ่านเอาจากหนังสือ อันนี้ตัว ชุมชนเนาะ รอบๆด้านล่าง ตรงพื้นล่างจากเพราะนี้ตอนนี้พนอยู่บนเขาสะแกกรัง ให้ดูแผนไปรอบๆนะคะ สูงมากขอบอก มองไปแล้วหวาดเสียว พาไปดูจุดอื่น พนจำไม่ได้ว่าความสูงจากระดับพื้นดินขึ้นมาตรงนี้จะสูง เท่าไหร่ ต้องไปดูในหนังสืออีกครั้งหนึ่งจำไม่ได้แล้ว พระพุทธรูปแต่ละองค์ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เฮ้ยภาพทำไมมือสั่นจังแฮะ โน้นจะเป็นมณฑป เวียนตะกี้เวียนมาด้านข้าง แล้วก็มาทะลุอีกด้านหนึ่ง หมดแบตแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หมดแบตซะแล้ว จากลากันด้วยภาพของอันนี้เป็นโรงพยาบาลเนาะสีม่วง บ๊ายบายนะคะ โอ้ยสวยมาก ดูดิดูดิสวยจริงๆ สวยมากๆเลยอ่ะ นั่นมีแมลงอยู่ด้วยเห็นไหมเอ่ย สวยจะได้แบตก็จะหมด เอ้ยเนาะ สวยไปหมดเลยดู เสียดายอ่ะแบตจะหมดซะแล้ว สวยมากเลยแต่ละกระถาง แต่กระ ดูนะคะสวยอะ สวยจริงๆ ชอบ เยอะมาก คณะศิษย์หลวงพ่อลำใหญ่ อุ้ยขาแข้งมันใหญ่มากมัน
จิ มาตรงนี้
แกลูกเป็นโรคกลัวความสูง อ่ะหันหน้ามาพอให้ถ่ายเลย อ่ะเกสหันหน้าออกมาเออเอาแม่งทำไมเป็นดวงดวงงั้นน่ะ อ่ะยิ้มเลย นี่แผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี นี่ เขาสแกกรังที่เรายืนอยู่ วัดอุโบสการาม หุบป่าตาด วัดผาทั่ง เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง วัดถ้ำเขาวงเนาะ ไปตรงไหนก็ดูเอา นี่บ้านเราจะอยู่ด้านบนนครสวรรค์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อำเภอสว่างอารมณ์อำเภอลานสักอำเภอทับทัน อำเภอเมือง บ้านหนองฉางอำเภอหนองฉางเขาสแกกรัง แล้วก็ออกไปทางชัยนาทวัดถ้ำเขาวง จากค่อนมาทางกาญจนบุรีเนาะ ก็ กว้าง นี่ วัดจันทรารามวัดท่าซุงไปมาแล้ว